ใหม่มาเนี่ยเจ้า จื่อนางสาวจุฑารัตน์ชมพูเจ้า ผลตรวจโควิดมาเรียบร้อย รับวัคซีนแอสตรา2เข็มเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็เปิ้นบอกว่าเปิ้นจื่อนางสาวจุฑารัตน์ชมพูเอเจ้า เจ้า
หรือว่าเปิ้นแจ้งโดยปากเปล่าหรือจะใด อ่า แล้วก็บ่มีหลักฐานหยังรึแหละเจ้า
ท่าน
ก็อำเภอสีฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นมาเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรา พบปัญหาเรื่องของ ผู้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยติดเชื้อเข้ามาติดเชื้อ จำนวนมากนะครับเราก็เริ่มมีการที่จะคัดกรองคนเข้ามาในพื้นที่ น่าจะเริ่มได้ประมาณสัก2 เดือนเศษนะครับก็ เมื่อก่อนเนี่ย พอก็คืออำเภอสีฟ้าเนี่ยลักษณะว่าจะต้องติดต่อผ่าน call center ของอำเภอเรากดแล้วเราจะ แจกงานให้กับทางผู้ใหญ่บ้านรพ.สต.อะไรเพื่อคอยช่วยกันคัดกรองแล้วก็มีการตรวจหา เชื้อ ตรวจโควิดก่อนเข้าพื้นที่ก็คือเป็นการสกรีนเบื้องต้นก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราได้รับ เรามอบหมายให้กับ เจ้าหน้าที่ของเรา ซึ่งรัฐบาลได้จ้างมาเนี่ย ให้ช่วยในระยะเวลา1 ปีจำนวน20 คนเพราะงั้นเนี่ยการทำงานมันก็ค่อนข้างจะสะดวกก็ทำตั้งแต่8 โมงถึง2 ทุ่มทุกวันนะครับจัดเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็พอภายหลังเดือนกันยามาเนี่ย เจ้าหน้าที่เราเนี่ย ถูกหมดสัญญาจ้างนะครับก็ทำให้20 คนเนี่ยหายไปเลยแต่ว่า ส่วนราชการได้ประชุมกันเนี่ยก็ยังบอกว่ายัง จำเป็นต้องคงเรื่องของอำเภอสีฟ้าไว้ก็เลยมีการปรับ ระยะเวลาการแจ้งก็คือจะเป็นเหลือแค่ ตั้งแต่ 8:30 ถึง 4:30 ทุกวันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย เราก็ได้ มีการจ้างลูกจ้างนะครับก็จำนวน2 คนมาช่วยตรงนี้ก็ เป็น ก็เลยทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลามาเนี่ย ทุกอย่างมันจะติดขัดช้ามันช้าไปนะครับเนื่องจากมันมีผู้ที่มีความประสงค์ต้องการจะเข้าพื้นที่เราจำนวนมาก
เจ้าเดิมทีคือเป็นเจ้าหน้าที่สมาร์ททีมของอำเภอเชียงคำนะเจ้าเนาะแต่ว่าอันตอนนี้คือสมาร์ททีมเนี่ยได้หมดสัญญาแล้ว ดังนั้นก็คือ หลัง เดือนเนี่ย เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยอันตอนนี้น้องเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ก็คือเป็น call center โดยเฉพาะเลยของเชียงคำสีฟ้าเนี่ยค่ะโดยอาศัยจากงบพิเศษเนาะจากโรงพยาบาลสนาม จ้างหมู่น้องต่อเนาะเพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวกในการที่ว่าบุคคลที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นเนี่ยคือรายงานกับทางอำเภอเชียงคำสีฟ้าโดยเฉพาะเลยอะค่ะเพื่อเป็นการคัดกรองเนาะก่อนคนที่นอกพื้นที่ที่จะเข้ามาในอำเภอเชียงคำเนี่ยว่าอันท่านมีความเสี่ยงก่ออะค่ะถ้าเกิดคนไหนที่มีความเสี่ยงเนาะท่านก็จะต้องทำการกักตัวก่อนนะเจ้าเนาะแต่ว่าถ้ากรณีที่คนไหนที่ฉีดวัคซีนแล้วคือน้องเขาก็จะขอใบรับรองการฉีดวัคซีนผลตรวจโควิดท่านก็สามารถเข้าเจียงคำได้โดยที่บ่ต้องกักตัวนะเจ้าน้องก็ต้องขออภัยตัวเนาะสำหรับความบ่สะดวกนี่เนาะเจ้าเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะให้เข้าใจว่าคือตั้งน้องก็พยายามทำเต็มที่เนาะแต่ด้วยขีดความสามารถก็คือหนึ่งด้านบุคลากรเนาะเพราะว่าตอนนี้คือ เฮาบ่มีงบประมาณซึ่งมันมีงบประมาณที่จำกัดนะเจ้าเนาะดังนั้นคนที่ทำงาน โดยตรงกับ call center เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตอนเนี้ยเหลือ2คน ซึ่ง มันก็จะมีช่องทาง LINE แล้วก็ไหนจะโทรศัพท์แหมอีเนาะเจ้าเนาะซึ่งบางทีเนี่ยบ่ใช่ว่าน้องเขาบ่รับเนาะโทรศัพท์เนี่ยน้องเขารับแต่ว่า มันมีคนติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย คือมันมีสายซ้อนสายเนาะน้องเขาก็พยายามจะเคลียร์คือมันจบภายในวันนี่นะเจ้าขอให้ทุกคนนั้น
เจ้าควบคุมการทำมาที่
ใจเย็นๆนะเจ้าเนาะก็คือน้องเขาเนี่ยทำเต็มที่อยู่ละเนาะแต่ขอให้ขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือเนาะเจ้าเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ทำการติดต่อเข้ามาหาเฮาแล้วเนาะท่านส่งเอกสารตามที่น้อง
เพราะว่าแอปโควิด
ได้ร้องขอแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เนาะเจ้าเนาะ
ก็คือบ่ต้องเป็นห่วงคือท่านเดินทางเข้ามาได้เลยเนาะ
คือตอนนี้เราจะทยอยต่อเจ้า ถ้ามีผลตรวจโควิดเรียบร้อย
กรณีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนาะเจ้าเนาะ
แล้วก็จะมีอัน
ก็คือว่าให้เดินทางมาก่อนเดี๋ยวน้องจะ
ก่อนวัคซีนเรียบร้อยแล้วเดินทางเข้านะเจ้าก็คือเดินทางกรอกข้อมูลเข้าได้เลย
ตัวไปเก็บข้อมูลของท่านแล้วก็ เรียนอันผู้ใหญ่บ้านให้ท่านเองเนาะเจ้าเนาะเจ้าค่ะ